ท่านเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนโหลดช่องที่ผมกำลังติดตามอยู่เพราะว่าเขาติดตามผมแล้วไง วันนี้ผมก็จะมาสอนโหลดตัวละครของเขานะครับ เออสำหรับเครื่องของใครที่โหลดไม่ได้นะครับ วันนี้ผมมาสอนโหลด ตอนแรกก็กดเข้าไปที่ช่องเขาเออ โฆษณาปิดไป กดที่ตรงนี้เลยนะ นี่ สีไม่ค่อยดีนะ อ่าอ่าโอเค วงไม่ดีเลยวะ วงกูมงเลยแล้วกัน นี่ ตรงนี้ เออ กดจึ๊ก แล้วกดลิงก์ใต้คลิปตรงนี้ได้เลยนะครับ กดจึ๊กก็แบบ เอ้ย เพิ่งตื่น เราตรงนี้โหลดไม่เต็ม เราก็จะเด้งเข้าให้นะ แล้วกดตรงนี้ กดตรงนี้ จึ๊กเข้าไป กดไปที่รายละเอียด อ่ะเห็นไหมมันจะ พอเรากดเปิดปุ๊บมันจะเปิดไฟไม่ได้มันจะเขียนว่าอย่างนี้ ให้เราเข้าไปที่ อะไรนะ แอป ดี ซี สองเข้าเข้าไปเลยนะเดี๋ยวแป๊บนึง โอเค ให้ทำการกดที่ตรงนี้นะครับ ปัก แล้วก็เลื่อนมาข้างล่างสุดท่านผู้ชมจะเห็นคำว่าอันนี้ ท่านผู้ชมก็ทำการกดจึ๊ก แล้วกดอันที่หนึ่ง แล้วมันก็จะเด้งเข้ามาหน้านี้ แล้วก็กดตรงนี้ เราต้องหาชื่อไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาด้วยนะ ไหนวะ อืม แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอเวลาหาก่อนแป๊บนึงนี่นะครับท่านผู้ชมถ้าเจอแล้วผมจะวงมาให้นะ อะไรวะ อันนี้ครับ กดเข้าไปได้เลยนะอืม เออกดอันนี้แหละ นี่นะเราก็จะได้ตัวละครของเขามาแล้วนะครับ ส่วนตัวส่วนตัวละครผมก็มี ยังไม่ได้เปิดให้ดูคลิปนี้นี่ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับก็ก็สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบกันเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย